ฆาตกรล่ะ
สวัสดีจ้าทุกคนวันนี้จะมารีวิวแคมป์กับเพื่อน แนะนำตัวหน่อย อันนี้ไม่ได้ยินเสียงเพื่อนเนาะ คนที่หนึ่ง
คุยเร็วฮะ
คนที่หนึ่งชื่อเบลอายุอายุหนึ่งขวบ คนที่สองชื่อมนทาอายุเก้ากับเก้าสิบเก้าล้านปี
อะไรผมชื่อสแควร์เร็ว
เออเออโอเคนะฮะ เออ คนที่ชื่อมนทาแปลว่าชื่อสแควร์เรลนะฮะ และก็ผมคนสุดท้ายชื่อว่าสแควร์เรลเร็วๆฮะ
แล้วผมล่ะ
สแควร์เรียวเน่าไม่ใช่หรอ
วันนี้เราจะมารีวิวแคมป์
ผม ผมคือ สแควร์แล้วเตี้ย
มาทุกคนมายืนเรียงกันค่ะ มายืนมายืนเร็วๆ
ถือขวานแดงเร็วฮะ
ใครไม่มีนอกพวก
ผมหิว
ก็กินสิ
เดี๋ยวรอเบลก่อน
หิวก็กินค่ะคุณเบล
ออกไม่ได้
อุ๊ย เราขาเคล็ด มามา มาทุกคนร้องเพลงกัน ประเทศไทยรวงละเนื้อชาติไทย เป็นประชา รู้สึกว่าการร้องเพลงของพวกเรานั้นจะไม่เท่ากันเลยมา เต้นค่ะ แต่ว่าเบลเต้นไม่ได้เนาะ
เต้นไม่ได้
ไม่เป็นไรจ้า
กระโดดเอา
เดนสอง เอาเต้นไม่ได้ใช่ คุณ <laughs> เป๊บหนึ่งรีวิวแคมไม่ใช่มาเต้น มาครารู
อันนี้เป็นเก้าอี้
ดูสภาพเต็นท์ดูสภาพแคมป์ภายนอกนะคะ
สีเงินนะฮะ
อาจจะเห็นว่าเป็นไม้นะคะ อุ้ยตรงนี้ไม่เกี่ยว อุ้ยตรงนี้รกมาก อุ้ยอุ้ยอุ้ย <gasps> ตอนนี้นะคะก็คือที่ปีนเข้าแบบที่ เอ เอฟ เค เนาะ ก็จะ
คือ
เอ เอฟ เค ถึง เอ เอฟ เค เอ เอฟ เค ถึงหนึ่งร้อย เอ้ยสองร้อยห้าสิบวันนะจ๊ะ
แต่ตอนนี้ยังไม่ถึงเลยจ้ะ
ใช่จ้ะ ยังไม่ถึงเลย
หนึ่งร้อยสี่สิบเก้าวันขัด
ก็คือถ้าแบบว่าแบบพูดอะไรแปลกไปก็คือพูดกับเพื่อนเนาะ
ขัดใจ
เพราะว่ามันไม่ได้ยินเสียงหรือว่าได้ยินเสียงไม่รู้ มันต้องไปดูภายหลัง เพราะว่าเราไม่สามารถรู้ได้ว่ามันจะได้ยินเสียงเพื่อนหรือเปล่า แต่ถ้าได้ยินก็ขอขออภัยกับ เอฟ ซี ทุกคนนะครับ
คุณฮะคุณดูบอกว่าใคร เอฟ ซี
ไม่รู้
เอฟ ซี ใครอ่ะ
ไม่รู้ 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 ผมมีคนตามตาม YouTube
คุณฮะแต่ช่องเก่าผมมี เอฟ ซี ด้วย
จ้า
ใช่
มนทาบอกว่าช่องเก่ามี เอฟ ซี อ่า ขอ ขอฝาก
เอฟ ซีตัวหน่อย
ฝากช่องเพื่อนหน่อยคนนึง
B เอ้ย R A T T A N A N
พิมพ์ว่า
อัน
พิมพ์ว่า B E L L แล้วก็ลูกบอลนะคะ นี่นะคะคือคลิปที่ขำที่สุด
อันนั้นอันนั้น
โอ้ยหิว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 
สระเอบอใบไม้ เอาไปเอาไป
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
สระเอบอใบไม้
โอเค
เออแมวหมาหมาแมว
ฮะ อะไรนะมีตัวอะไรบ้างนะเบลมีตัวอะไรบ้างนะเบล
สระเอบอใบไม้
สระเอบะเบไม้นะคะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวดูก่อนคุณคะผมขอช่องหน่อย แล้วก็ หมาแมวอีโมจิหมาแมว
แค่เบเหรอเบหรือเบล
คุณฮะจะใกล้เที่ยงคืนแล้วเย้
เบลเบลเอ้ยเอาเอาใหม่นี้เอาใหม่ดิ
สระเอบอใบไม้ลอลิง
แล้วก็
อีโมจิหมาแมว
อีโมจิหมาแมวอันไหนอ่ะ มันมีหลายอันน่ะ หมาแมวธรรมดาเหรอ
ใช่หมาแมวธรรมดา
ไม่รู้นะว่าจะเจอหรือเปล่า มันเจอแต่คลิป ไม่เจอเลยอ่ะ
เดี๋ยวส่งไปให้
เจอแต่เบลเนี่ย <laughs> เออพอเถอะพอเถอะไม่ต้องฝากแล้ว โอ๊ย
คุณคะผมขอช่องหน่อย
อุ้ยลืมเลย
ขอช่องหน่อย
อุ้ยลืมตัวอุ้ยอุ้ย โอ้
ไม่มี
วันที่หนึ่งร้อยห้าสิบคูณเจ็ดแล้วก็คูณเด็ก สองคน อย่าไปช่วยเด็กคนที่สี่ไปกันไหม ทำไมอ่ะ
เพราะว่า หาเด็กคนที่สามไม่เจอ
ไม่เป็นไร ตาราราราตาราราสำหรับการรีวิวแคมป์ก็จะมีแค่นี้นะจ๊ะ บ๊ายบุย